คือชอบตรงไหนรู้ไหมตรงไม่ใส่ถั่วดำคือเป็นคนเอาถั่วดำออก
อ๋อไม่ใส่ป้าไม่ใส่ป้าไม่ชอบกิน
ทำไมป้าไม่เคยสอนมันห่อไอ้นี่เลยอ่ะ
ใบตองนี่ก็เช็ดต้องเช็ดทำความสะอาดนะคะ
ทำแล้วทำแล้ว
ทำแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่คือการทำข้าวต้มมัดห่อดีกว่าครั้งแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเอง
เฮ้ย
อ้าว นี่ไงเอาไม่ไม่ถูกเหรอ
งัดทีน่ากลัว
ก็อย่างนี้ไง
มันเละมันละมันจะ เลื่อนลาดไป ยัด
พอไหมพอไหม
เนี่ยเนี่ยได้แล้ว
ไม่ได้ในในรวมไปกลมๆเนี่ย
วันนี้ค่ะอยู่บ้านยุทธยาเพราะว่าเรา จะทำข้าวต้มมัด
ภาษา
ก็เอาแค่นี้ก่อนห่อ
ไปทำบุญช่วงออกพรรษาซึ่งไอ้นี่ก็คือช่วยอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าห่อก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นแต่ว่าถ้าห่อหนมกล้วยอะห่อเป็นแต่ห่อข้าวต้มมัดอะไม่เป็นแต่แม่บอกว่าฉันห่อเป็นจ้ะ
ไม่ได้เคยทำเป็นล่ำเป็นสันว่าแต่รู้ว่าทำยังไง
ก็เป็นเล่าเป็นสันเลย เราอ่ะมันคนเคยกินคือเราก็จะเป็นเห็นมันเป็นแท่งๆเปิด
แล้วไหนที่มัดอ่ะ
ไอไอตองใบตองเนี่ยมาแล้วเราก็จะเห็นว่ามันเป็นข้าวต้มเราก็บางทีก็มีถั่วดำแล้วก็
ไม่มัดอีก
ป้าไม่มัด
มีกล้วยอยู่ข้างใน
ไม่มัดเหรอ
แต่ตอนนี้อาป้าอันนี้คืออะไรคะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวผัดแล้ว
ผัดกะทิ
ข้าวเหนียวอะไร
ข้าวเหนียวเคี่ยวงู เราก็เอาข้าวเหนียวมาล้างแล้วสมัยนี้มะพร้าวขูดเองไม่มีเราก็ซื้อมะพร้าวกะทิ
เฮ้ย
ซื้อกะทิน้ำกะทิกล่องไม่ใช่ซื้อมะพร้าวกะทิมะพร้าวกะทิมันเป็นมะพร้าวกะทิที่กินเนี่ย
ไป ได้
อ๋อเพราะว่าตอนนี้
ซื้อกะทิกล่องมา
ตอนนี้เผอิญ
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยต้อง
กะทิเราอ่ะไม่
ขูดมะพร้าวเองคั้นกะทิเองแต่อันนั้นน่าจะหอมและอร่อยกว่า
ไอ้ลูกมะพร้าวอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ด้วยนะ
เอาข้าวเหนียวอ่ะมาต้มกับกะทิหรือเปล่า
ไม่ไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วเอากะทิใส่แล้วก็เกลือใส่
ล้างน้ำสะอาดเอากะทิใส่เกลือใส่
แล้วก็ตั้งไฟ
ตั้งไฟเหมือนหุงข้าวกวนจนมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องไปไปนึ่งอีกนี่นี่มันยังสุกไม่
เนี่ย นึ่ง จ้า
อ๋อ
ไม่เต็มที่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องไปนึ่งอีก
เราใส่น้ำพอดี
ถ้า
ขนาดเนี้ย
เหลิงเจิ้งกว่านี้มันก็ห่อไม่ได้
คือชอบตรงไหนรู้ไหมตรงไม่ใส่ถั่วดำคือเป็นคนเอาถั่วดำออก
อ๋อไม่ใส่ป้าไม่ใส่ป้าไม่ชอบกิน
ทำไมป้าไม่เคยสอนมันห่อไอ้นี่เลยอ่ะ
ใบตองนี่ก็เช็ดต้องเช็ดทำความสะอาดนะคะ
ทำแล้วทำแล้ว
ทำแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใบตองเลือกยังไงมีสองด้าน
มันเป็นด้านหนึ่งที่เป็น
ครับ
ด้านเป็นเป็นนวลนวลแป้งๆเนี่ยกับด้านที่เป็นสีจัดเข้มกว่าเนี่ยโดยมากจะใช้ด้านนี้เอาอาหารวางลงไปเพราะด้านนี้มันจะเป็นแป้งๆใช่ไหมป้ามันจะ
ใช่ เราก็
มันจะมีนวล
นั่นเราก็กลับ
นวลเขาเรียกนวลตองอ่ะนวลตอง แล้วก็พัน
แล้วก็ได้ไหม
ได้ได้ป้าเมื่อกี้แค่หอยดูแล้วป้าก็ไม่มัด
เดี๋ยวเราไปหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
นะเนี่ยเนี่ยทำ
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
เนี่ย เนี่ยพับแค่เนี้ย
อืม อืม อ่า
อันนี้ยัดเข้าไปหน่อยทำเป็นเขาเรียกนมนาง
ทำจีบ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 
นมนาง
ปกติจะต้องมี ตอกกับพันใช่ไหม แต่ป้าไม่ต้องใช่ไหม
อ่าไม่ต้องเรานึ่งแบบนี้
อ๋อ ไม่ต้องมาจับคู่มันใช่ไหม
อ่า
ปกติเขาจะอย่างนี้กันใช่ไหมคู่แล้วก็
ถ้าป้าป้าไม่ชอบมัด
เอาตอกมัด
พอมัดแล้วไอ้มันไอ้เนี่ยมันจะไหลลง
พี่ขวัญทำได้ไหมครับแม่
พี่กวนเหรอ
ทำได้ทั้งนั้นแหละแต่ออกมาเป็นยังไงอีกเรื่องนึงนะนี่คือการทำข้าวต้มมัดห่อดีกว่าครั้งแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเอง
เฮ้ย
อ้าว นี่ไงเอาไม่ไม่ถูกเหรอ
งัดทีน่ากลัว
ก็อย่างนี้ไง
มันเละมันละมันจะ เลื่อนลาดไป
อย่างนี้เหรอ
มือยังสั่นอยู่เลย
พอไหมพอไหม
ยัด
เนี่ยเนี่ยได้แล้ว
ไม่ได้ในนี่รวมไปกลมๆเนี่ย
ยาวไปอีกแล้วร้อนด้วยนะร้อนมือด้วยนะ ค่อยๆเดี๋ยวมันไม่อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ได้ยัง
ได้ได้ได้
อ่ะกับเดี๋ยวอ๋อโอเค อ้าวแล้วทำไมเราไม่วาง
เดี๋ยวสิ
อ๋อโอเคป้า
มืออย่าบังอ้าวแค่นี้
ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้ว
กำไว้กำไว้อย่าให้
ร้อน แล้วเราก็เอาอย่างนี้นมนาง
อ่า
หุ้ยแตก
ไม่เป็นไร
ไม่มันร้อนมือด้วย
มันก็ไม่ร้อนมาก แต่คนห่อมันคนห่อไม่เป็น
คน
ข้าวเหนียวมันไม่บาน
กำไว้โอเคแค่นี้กำไว้แล้วก็ทำแบบนี้เน่อาป้าเน่
มันก็จะแผ่ ได้ นมกล้วย <laughs> พับหัวพับท้ายได้
อ้าวแล้วมันไม่ดีตรงไหนอะ
มันไม่มีนม
นมใช่
เนี่ยฝันเนี่ย นี่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
นี่เนี่ยเนี่ย
อ๋อต้องเอานิ้วกดข้างให้มันเป็นนมเหรอ
ได้ได้
อ๋อรู้ละเราต้องเอานิ้ว
นิ้วยัดเข้าไป
ดันเข้าไปแล้วค่อยพับอ๋อแม่สวยอยู่แล้วชาวบ้านเขาทำแบบนี้ไหมหรือว่า
เนี่ยแม่สวยแล้ว ก็ทำแบบเดียวกันนะ
อ้าวแล้วทำไม
แต่เขามีมัดมัดข้อต่อของแม่บอก
บางคนก็ไม่มัดบางคนก็มัดแล้วแต่
กันแล้วแต่สะดวกแต่ว่ามันก็จะอยู่พอนึ่งอ่ะมันก็จะไม่หลุดออกจากกันถูกไหมป้า
แต่ข้าวต้มพับ ใช่ใช่
นี่คือขนมของออกพรรษาเหรอป้า
ใช่ใช่ต้องทำทุกบ้าน
ต้องทำข้าวต้มมัด
ถ้าไม่ทำเขาก็ซื้อ
เมื่อก่อนเขาทำเป็นลูกโยนโยนเป็นลูกกลมๆเหรอ
ใช่
แล้วก็โยน
อ่า
ตักบาตรเทโว
แต่สมัยนี้มันเปลี่ยน
ก็คือทำแบบนี้
อ่า
แม่เคยทำครั้งสุดท้ายอะกี่ปีที่แล้ว
ไม่ได้ทำเลย แต่ว่ารู้ว่าเขาทำยังไง
มา กี่สิบปีแล้ว
โอ้นานมาก นี่น่าเห็นไหมคะ
เนี่ยสวยแล้วอ่ะ
ค่ะเออแม่เขาก็ทำสวยนะ
กล้วย
ถ้าเกิดว่าเราอ่ะอยู่กรุงเทพแล้วเราไม่มีตอกไม่มีอะไรอ่ะเราก็ทำเองได้ไหมป้า
ได้
ไปซื้อข้าวเหนียวใบตอง
ใบตองก็ต้องซื้อกรุงเทพอ่ะเราอยาก
ก็ก็ไปซื้อกล้วยซื้อข้าวเหนียวซื้อกะทิจบ
เราอยากจะมัดเราก็ห่อแบบนี้สุกแล้วเราก็เอาหนังยางมามัดก็ได้
อ๋ออ่ะ
แต่เราไม่กล้าหนังยางมัดนึ่งกลัวมันเหม็นหนังยาง
บางคนอ่ะเขาไปมัดตอนสุกก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่สวยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
สวยสวยสวยมัดเข้าไปสวยสุกแล้วอ่ะ
นี้
ปกติอะกะทิเราจะเป็นมะ
กะปิ
มะพร้าวน้ำหอมด้วยนะมีครั้งนี่แหละที่มันไม่มีจริงๆ
ครั้งนี้ครั้งแรก
นี่ค่ะ
เนื่องจากว่าเราต้องทำจนหมดหม้อตอนแรกนึกว่าเอ๊ะแม่ทำไมหม้อเล็กไม่เล็กนะอันนี้เดี๋ยวเราจะนึ่งรอบนึงก่อนเนาะ
เอาไปนึ่งก่อนนะ
ใช่
พอนึ่งทีอะชั่วโมงหนึ่งเลยนะคือปกติอะทำขนมกล้วยซะเยอะก็คือว่านึ่งแป๊บเดียว
เดี๋ยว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  พอเราได้
ได้กิน อันนี้นึ่งนานมากเลยอะชั่วโมงหนึ่งอะ
อ่ะ
น้ำ
อ่ะตั้งน้ำก่อน
ตูดตึงป้าไหม้หมดป้าก็ต้องเอาหม้อแทนเวลาทำบุญนึ่งของกันแล้วก็ไปดูโต๊ะก้นเนี่ยสองสองชุด ป้าจะตั้ง ไว้เดียว ประมาณ ชั่วโมง
เน่
อันนี้ไม่ใช่เละนะ อันนี้เมื่อกี้ที่เอามาแกะให้ป้าดู
ใช่และ
แกะให้ป้าดูว่าสุกหรือยัง
อันไหนยาวๆอันไหน
อันนี้ถ้ายาวๆเนี่ยแม่
ยาวๆอันเนี้ยแม่ห่อ
ของแม่ของป้าป้องป้อง
อ่า อยู่ที่ body
ของ ก็คือตามถ้าแม่สูงแม่ก็จะห่อยาวอย่างเงี้ยเหรอ
ยาว
ลดได้อย่างที่เราต้องการไหมครับ
ได้ป้าชอบรสนี้ป้าชอบเค็มหวานถ้าหวานหวานป้าไม่ชอบ เนี่ยรสป้า
อ่ะร้อนๆตอนนี้ก็คือได้ที่แล้วสำหรับข้าวต้มมัดนะคะ
สุกแล้ว
แล้วก็เป้าชิมแล้วแกะออกมาก็คือเลิศประเสริฐสีดีมณีเด้งก็คือว่าได้แล้วได้แล้วใช้เวลาไปชั่วโมงหนึ่งไหม หนึ่งชั่วโมงหนึ่งอะทุกคนนี่ไม่ได้ขายนะไปทำบุญ
ไปทำบุญ
นะคะทำบุญออกพรรษาอนุโมทนาบุญด้วยกันด้วยนะทุกคนใครจะไปทำตามก็ได้เอาไปทำขายก็ได้แล้วแต่หรือจะไปใส่ถั่วดำเองก็แล้วแต่นะคะก็เป็นสูตรของบ้านเราแล้วขอให้ทุกคนได้บุญร่วมกันเช่นกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ตอนนี้ห่อเนี่ย
subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง
กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story
Mom and Me Story เย้